ย่างหลายๆอยู่นี่เนาะทุกคนย่างหลายๆอยู่นี่นี่คืออนาคตของประเทศไทยทุกคนเนาะนักเรียนนักศึกษาอนาคตของประเทศไทยทุกคน อ่ากลุ่มคนเหล่านี้แหละทุกคนสิพาประเทศไทยเจริญก้าวหน้าไป อ่าหลายๆสิบปีข้างหน้าเนาะทุกคนนี่คืออ่าการศึกษานักศึกษาของประเทศไทยเนาะทุกคนแบบว่า อ่าถนนเส้นนี้หรือว่าฟุตบาทนี่คือว่านักศึกษาหลายแห่งทุกคนเนาะ นักศึกษาหลาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนมาพบมาพ่อกับบ่าวต้นอีกแล้ววันนี้ทุกคนบ่าวต้นพาพี่พาน้องมาเที่ยว เบิ่งความเจริญความสะอาดอยู่ในในเมืองเด้อวันนี้ทุกคนบ่าวต้นมาย่างอยู่แถวสนามกีฬาพอดีบ่าวต้นสิย่างไปพูนทุกคนเนาะ แยก สามย่านมิตรทาวน์เนาะ สามย่านมิตรทาวน์บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่ง ความสะอาดความเจริญของประเทศไทยอีกแล้วทุกคนมื้อนี้เนาะ นี่ตัวหน้าบ่าวต้นนี่ก็คือห้าง เอ บี เค Center เนาะทุกคนเนาะสนามกีฬาหรือว่าแยกปทุมวันเก่านั่นเองทุกคนเนาะ แยกบึงบัวหรือว่าแยกปทุมวันนั่นเองทุกคนเนาะบ่าวต้นสิพาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ โอ้ ถนนพญาไททุกคนเนาะ ห้าง เอ บี เค Center ครับทุกคนเนาะ บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องย่างไปพุ่นละทุกคน สามย่านมิตรทาวน์ ไปเบิ่งนำกันทุกคนว่า อ่าฟุตบาท ทางเดิน ของประเทศไทยนี่โอ้โหทุกคนสายไฟไม่มีแล้วครับทุกคนสายไฟฟ้าลงดินหมดแล้วครับเขตนี้ครับทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่นกำลังพัฒนาอยู่ทุกคนคือ เอาสายไฟฟ้าลงดินเนาะเอาสายไฟลงดินคือบ่บ่ให้เกะกะทุกคน คือบ่ให้เกะกะเนาะอันนี้เพิ่นก็รถเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ทุกคน อยู่แถวนี้ก็สิเป็นสถาบันการศึกษาเป็นส่วนหลายเนาะทุกคนก็ยามแลงๆแบบนี้ก็เห็นนักศึกษาย่างตามฟุตบาททุกคน ย่างตามฟุตบาทเนาะ อยู่ข้างหน้าของมอต้นคือมหาลัยจุฬาลงกรณ์ นั่นเองทุกคนเนาะต่อหน้าของมอต้นอีกคือวัดหัวลำโพง วัดหัวลำโพงสามย่านมิตรทาวน์เนาะ รวมไปชมกันทุกคนเนาะ นี่ ที่พี่น้องเห็นอ่าใส่เสื้อขาวๆกางเกงขาสั้นย่างหลายๆอยู่นี่เนาะทุกคนย่างหลายๆอยู่นี่นี่คืออนาคตของประเทศไทยทุกคนเนาะนักเรียนนักศึกษา อนาคตของประเทศไทยทุกคน อ่ากลุ่มคนเหล่านี้แหละทุกคนสิพาประเทศไทยเจริญก้าวหน้าไป อ่าหลายๆสิบปีข้างหน้าเนาะทุกคนนี่คืออ่าการศึกษานักศึกษาของประเทศไทยเนาะทุกคนแบบว่า อ่าถนนเส้นนี้หรือว่าฟุตบาทนี่คือว่านักศึกษาหลายแห่งทุกคนเนาะ นักศึกษาหลายแห่ง นี่ทุกคน นี่บ่าวต้นอยากให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งทุกคนนี่คือความเอาใจใส่เนาะ คือความเอาใจใส่ทุกคนเนาะ ขนาดต้นไม้ เพิ่นยังติด number ใส่ทุกคนเนาะ ต้นที่ ต้นที่สี่สิบเอ็ดเนาะทุกคนเนาะ นี่อันนี้ก็มีอีกได้ทุกคนนะบ่แม่นว่าสิอันนั้นดิ นี่ ต้นที่สี่สิบสองทุกคน โอ้โห เบิ่งเอาทุกคนเนาะ อนาคตของประเทศไทย คือว่า อ่า คนไทยเนี่ยทุกคนเนาะแบบว่าถ้า อ่าใหญ่ขึ้นมาที่คือหน้าที่ที่เจ้าต้องปฏิบัติก็คือศึกษาทุกคน คือศึกษา ศึกษาให้จบ แล้วค่อยออกมาทำงาน ค่อยออกมาอ่า เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่เนาะทุกคน คือเฮาที่เฮาเฮาเฮาสิเห็นแบบว่าอ่าคนไทยที่อายุสิบสี่ สิบห้าบ่ได้รับการศึกษานี่น้อยที่สุดทุกคน น้อยที่สุด วัยวัยที่จะต้องเรียนคุณจะต้องเรียนวัยที่ศึกษาคุณจะต้องศึกษาเนาะ นี่แหละทุกคนแบบว่า ประเทศเพิ่นจริง อ่า เจริญประเทศเพิ่นจริงมีบุคลากร อยู่ตลอดเวลาบุคลากรที่เก่งๆเนาะทุกคนเนาะ โอ้โหทุกคน บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องขึ้น อ่า ถ่ายมุม สะพานลอยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้คือสะพานลอยทุกคนเนาะสะพานลอย เพิ่นก็แบ่งแบ่งเขตชัดเจนเนาะ ซ้ายขวาชัดเจนเลยทุกคน นี่คือความเอาใจใส่อีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคน ซ้ายขวาชัดเจนแบ่งแยกกันชัดเจนเนาะ ว้าว ทุกคน อ่ะ โอ้โหสะพานลอยกว้างเลยทุกคน สะพานลอยกว้างจังเลยเนาะ นั่นคือ ตัวหน้าของบ่าวต้นคือแยกปทุมวันเนาะทุกคน แยกปทุมวันถนนนี่ก็ หนึ่งสองสามถนนแปดเลนครับทุกคนแปดเลนครับเกาะกลางถนนจะมีดอกไม้ครับทุกคนดอกไม้แล้วก็ อ่า ไฟเยืองทางเนาะ แยกปทุมวันห้าง เอ็ม บี เค Center อยู่ข้างหลังของบ่าวต้นแม่นวัดหัวลำโพงสามย่านมิตรทาวน์เนาะ ทุกคน วัดหัวลำโพงสามย่านมิตรทาวน์ โหทุกคน พอต้นอยากให้ ขึ้นมาแบบนี้ทุกคน เห็นถึงความสะอาดเนาะทุกคนเห็นถึงความสะอาดเห็นถึงความมีระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เห็นถึง ธรรมชาติที่เขียวทั้งสองข้างทางเลยทุกคนนี่เห็นบ่ ต้นไม้ครับ ต้นไม้ แบบว่ารักษาแบบว่า สิ่งแวดล้อมแล้วก็ความสะอาดไว้ได้ดีสุดๆเลยเนาะทุกคนอันนี้บ่ต้นอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ อ่าพี่น้องทางฝั่งสปปลาวบ่พี่น้องทางอยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทยบ่ว่า ถนนเส้นนี้เป็นจังไดเนาะบางคนอาจสิมีอดีต อาจสิมีอดีตเคยทำงานแถวนี้เคย อ่าอาศัยอยู่แถวนี้เนาะ บ่ต้นมาถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อทุกคนเนาะ ข้างหน้าของบ่ต้นนะคือวัดหัวลำโพง ที่บ่ต้นเคยไปบริจาคซอย อ่า อ่าพี่น้องน้ำท่วมจังหวัดภาคเหนือเนาะ วัดหัวลำโพงนั่นเองทุกคนบ่ต้นจำได้อยู่ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ซ้ายมือของบ่าวต้นก็คือสถาบันการศึกษาเนาะทุกคนสถาบันการศึกษาสองอย่างเลยโรงเรียน อ่าเตรียมอุดมศึกษาเนาะขวามือของบ่าวต้น มอหน้าว่านักศึกษาหลายแถวนี้ สะพานลอยนี่สะพานลอยนี่บ่าวต้นสังเกตเห็นสังเกตบ่เห็นเนาะทุกคนแบบว่าอ่ากล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดบ่มีสะพานลอยนี่เพราะว่า อ่า สะพานลอยนี่เป็นสะพานลอยที่โล่งสุดๆทุกคนเนาะโล่งสุดๆเพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ติดกล้องวงจรปิด โอ้ค่ำมากก็เริ่มรถเริ่มหนาแน่นแล้วทุกคนเนาะ รถเริ่มแบบว่าเริ่มติดๆนิดนึงแล้วครับ บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องย่างลงอ่า เลาะไปตามฟุตบาทเรื่อยๆทุกคนเนาะเลาะไปตามฟุตบาทเรื่อยๆนี่ก็คือ อ่าลงบันไดบันได สะพานลอย บ้านเพิ่นเนาะ สะอาดทุกคนเนาะ สะอาดสุดๆเลย นี่คือทาง ทางเข้าโรงเรียนเนาะ ทางเข้าโรงเรียนเพิ่นก็สะอาดได้ทุกคนเนาะแบบว่า คืออยู่สถานที่แบบว่า บ่ว่าแต่ ข้าราชการบ่หรือว่าสถานที่การศึกษาบ่ทุกคนเพิ่นสิมักปลูกต้นไม้ในประเทศไทยเพิ่นมักปลูกต้นไม้เนาะ อืม อาจสิมีแบบว่าใบไม้หล่นลงมาเนี่ยทุกคนแต่ว่า ถุงกระดาษหรือว่าถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊บเศษเอาอาหารนี่แม่นบ่มีเด้อแม่นบ่มีเนาะ ก้นบุหรี่ก็บ่มีทุกคนเนาะ ถ้าว่ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วสูบบุหรี่แล้วทิ่มซาทรายเนี่ยถูกปรับเลยทุกคน สองพัน ถึง ห้าพัน เนาะ เพิ่นสิมีตู้ไฟในนี้นะทุกคนเนาะตู้ไฟแบบนี้เพิ่นเอาลงดินมาแล้วทุกคนเนาะบ่มีสายไฟเลยเห็นบ่ บ่มีสายไฟเลย ถนนพญาไท ย่างไปเรื่อยๆเนาะทุกคนจนฮอดพู้นแหล้ววัดหัวลำโพงเนาะตอนนี้บ่าวต้นก็อยู่ที่ อ่าหน้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือ อ่า ป้ายรถเมล์ทุกคนเนาะป้ายรถเมล์เบิ่งเก้าอี้ป้ายรถเมล์ อันนี้ก็คือแบบว่า รถสิมาจากโมงจากโมงทุกคนเวลาเท่านั้นโมงเท่านี้โมงสิฮอดจักนาทีนาทีเนาะทุกคนนี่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 คือความล้ำหน้าล้ำสมัยของประเทศไทยทุกคน นี่คือความล้ำหน้าล้ำสมัยของประเทศไทยบอกวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดตุลาเนาะสิบหกโมงสิบสองนาทีสิบห้าวินาทีเนาะทุกคนเนาะบอกละเอียดหมดทุกอย่างเลยนี่ นี่คือคือความล้ำหน้าความล้ำสมัยเนาะ สนับสนุนโดย กรุงเทพมหานครเนาะทุกคนเนาะนี่นี่คืออันนี้คือป้ายคือบ่อนนั่งเพิ่นเนาะ ห้ามสูบบุหรี่ทุกคนเนาะปรับ ห้าพัน บาทเนาะก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ มีกล้อง อ่า ซี ซี ที วี มี Wi-Fi ฟรีเนาะทุกคนเนาะนี่ ความอ่าล้ำสมัยของอ่า ประเทศไทยเนาะ ความล้ำสมัยของประเทศไทย ทุกคน
แล้วก็อยู่หน้าหอแล้วไม่รับ
โอ้
My favorite animal in me.
คือโมโหมากแล้วเหนื่อยโมโหแต่ว่าเหนื่อยแล้วคิดไม่ออก
นี่ทุกคนนี่ เวลาเขาเจ้าเดินทางเวลาเขาเจ้าย่างในที่ทาในที่สาธารณะ คนไทยเขาสิบ่คุยกัน เขาสิรักษามารยาทดีสุดๆเลยทุกคน คนไทยเขาเจ้าสิบ่คุยกัน เออ บ่ต้นสังเกตเห็นคือกันอยู่ในรถไฟฟ้าคือกัน ถ้าเสียงดังๆแหละ บ่แม่นคนไทยฟังดีๆทุกคนแบบว่าเวลาพี่น้องขึ้นขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าขึ้นรถโดยสารรถเมล์รถหยังถ้าเสียงดังๆน่ะเว้ากันดังๆน่ะบ่แม่นคนไทยแน่นอน คนไทยเขาเจ้าสิบ่เว้ากัน เว้าเว้าค่อยๆคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ค่อยๆมื้อนั้นบ่าวต้นขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ เสียงเสียงดังแนมแนมไปว่า ฝรั่งทุกคนต่างชาติต่างชาติคุยกันเนาะ สังเกตง่ายๆเลย ตอนนี้บ่าวต้นถึงเป้าหมายของผมแล้วนะครับทุกคนแบบว่าถึงแล้วครับ สามย่านมิตรทาวน์ครับทุกคนเนาะห้างสามย่านมิตรทาวน์ ทุกคนนี่ เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ เดินทางมาฮอดนี่พอดี สิบหกโมงสิบแปดนาทีทุกคนบ่าวต้นย่างมาจากพูนสนามกีฬาหรือว่าแยกปทุมวันนั่นเองเนาะทุกคนถ่ายบรรยากาศฟุตบาทความสะอาดของประเทศไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้ เข้ามาให้กำลังใจบ่าวต้นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม